กราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพจ ล้อด่วนครับ อันนี้พามาดูหลังคาหกล้อเล็ก ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเก็บงานพวกนี้อีกนิดหน่อย ก็ อันนี้เป็นติดพัดลมสองตัวไปที่ปัตตานีปาบางไงสั่ง พัดลมอันนี้ก็เป็นเบาะโชฟาครับ แล้วก็มีเบาะกลางอีกคู่อีก ชุดหนึ่ง ก็ ได้ละ ตอนนี้ก็เป็นประตูปิด ประตูปิด เด็กนักเรียน แล้วก็เทสไฟครับมีไฟเปิดไฟไว้แล้วก็ไฟเลี้ยว เป็นไฟ แอล อี ดี อยู่ข้างหลังข้างหน้า ที่รอรับชมพรุ่งนี้ส่งงานครับวันนี้ไม่ทันแล้วเหนื่อยละ อ่า ผมก็เหนื่อยผม วิ่งทั้งอาทิตย์เลยครับงานคันนี้
ได้ได้แผลแล้ว
ไล่ ไล่ดูแลฮะ
ได้แผล นี่หมอหน่อยจอสบ้านเลย
เป็น เมื่อไรเมื่อวันบ่ <laughs> ก็ โอเคครับก็ดูดีหน่อยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันดูงานอีก เก็บรายละเอียดอีกวันนี้ก็มืดแล้ว รีบเหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งรีบ อันนี้ก็เท่าที่เก็บด้วยเด็กฉากข้างล่างอ่ะ
เออ จะปาดจะปาดนี่ปาด
อืม ก็ คันใดใส่คันใดใส่เขียวก็สิตัดพอดีเลยเนาะ
ชื่ออะไร
เขียวแดงวะ ไม่เป็นไร
อยู่แดง แล้วใส่เดี๋ยวกับเกา
เข้าใจอยู่อันไส้มันก็งามนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ไฟติดทุกดวงพัดลมติดทุกอัน นะ สักพักก็จะถอยเข้าไปข้างใน ให้มาดูข้างหน้า ใครที่สนใจทำหลังคาก็สอบถามได้ครับ ราคาก็ตามสภาพ
บอกปิดไฟแม่เราเปิดชักเปิดไฟไปก่อน
สภาพตาม ฮะ
เปิดไฟไปก่อนจะถ่ายรูป
เอา
ให้ลูกค้าเขาอยู่ดิ ชาร์จแบตก่อน
เปิดไฟ เปิดไฟยัง
เปิดไฟรถอยู่แล้ว จะบอกพิเตอร์ ไฟของมันงามกว่า
เดี๋ยวเปิดไฟให้เขาก่อน
ตัวไม่เลยว่ะ
ฮะ
ตัวไม่แล้วแบบ
ไอ้เสียเอาเลยป่ะ
เอาเลยแล้ว การแรกหมอเราไม่ได้ใจ
นี่ครับมาดูข้างๆ
การแรกใจ
เป็นหกล้อเล็กครับ
ไอ้พวกพาผมหมอบอก พอจะมีกำลังใจ
ใคร
นี่จะหมอไหนซอยนี่เขาบอกว่าซอยหรอ
อันนี้ตัวนี้ไฟดวงเล็กครับเป็นคันนี้ลงไปปัตตานี ก็ เข้ารูปเข้าทรงอยู่ สวยงามครับ ตามท้องเรื่อง ไอ้ตัวนี้จะว่าท่านเก็บบ่เก็บมือบ่
เออเดี๋ยวเก็บหายไปได้
ขาบันไดอ่ะเออ
เอา ตื่นจะสอบผมก็เลยไปใช้กับผู้ใหญ่บ้านนี่หรอจะสินอนกับตัวแบบนี้
เออ ยังให้ดูข้างหลังอันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยว ข้างหน้าอันนี้ข้างใน อันนี้ก็เป็นกรงครับก็คือก็ป๋าบอกว่าจะไปส่งนักเรียน ก็นี่ เบาะก็เป็นเบาะโชฟาครับหุ้มพลาสติกอย่างดี สวยงาม ก็เก็บงานแล้วครับ ก็พรุ่งนี้ดูอีกรอบครับว่า ต้องเก็บตรงไหนอีก
เอาเอา เอา นี่นี่เราซิลิโคนยางอื่น เป็นวุ่นเลยเหรอ
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้รอพื้น พรุ่งนี้ต้องไปซื้อ ผ้าปู พื้น พรุ่งนี้ รถสไลด์มารับเก้าโมง ก็ไปทำความสะอาดแล้วก็บินลงปัตตานี เรียบร้อย ก็ให้ดูคร่าวๆครับก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับ